แต่ฉายาของ FC บาร์เซโลนาคือ
สรรเสริญแชมป์
เปิดตัวทีม เปิดตัวเดินมา
สรรเสริญแชมป์ครับ
ทีมบาร์เซโลนาฉายา
สรรเสริญแชมป์
ไอ้เหี้ยพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้
ไม่ได้กูไม่เก่งนะ
เทียมมันต้องได้ม้าลายอ่ะ
Dokya ครับ Dokya Dokya มาแล้วครับ
สวัสดีครับพบกับ
พวกเรา
ชาว Dokya
วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรฮะ
เราเล่นเกมทายฉายาสโมสรฟุตบอล
สำหรับ
คนที่ไม่เคยดูบอล โดยจะให้ จิ๊กเป็นคนทายนะสามคนนี้จะเป็นคนใบ้ว่า ทีมอะไร ว่าสโมสร
คือให้สามคนนี้เป็นคนใบ้แต่ให้เป็นคนทายคนเดียว
ใช่
เขาเหรอ
แล้วก็จะเป็นทายฉายา
หนูต้องพูดอ้าวเหรอ
ทายฉายาว่าฉายานั้นคือ
แล้วถ้าเกิดจิ๊กตอบไม่ถูกสามคนนี้
ก็โดน
โดนอะไรครับ
โดนแป้ง
โดนแป้ง
ถ้าตอบถูกอ่ะ
แล้วถ้าตอบถูก
ผมเราโดนเอง
พวกเราโดนเอง
ใช่
แล้วถ้าไอ้คนใบ้ไม่รู้ว่าไอเนี่ย ว่ามันฉายาอะไรอ่ะ
ขอใช้สิทธิ์ตัวช่วยได้ไหมครับ
เออ
ช่วยได้หนึ่งครั้ง
ช่วยได้
ต่อหนึ่งลูก
เผื่อจำไม่ได้
โอเค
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 พวกคุณต้องรวบรวม ความสามารถในด้านฟุตบอลของพวกคุณนะฮะ
แล้วใบ้นี้ใบ้ได้กี่คำ
คนละคำพอ
คนละคำ
ใช่ก็สามคนสามคำ
ห้ามพูดชื่อตรง
ห้ามพูดชื่อตรง
ทำท่าได้ไหมทำท่าได้ไหม
ประสาน
ทำท่าได้
ทำท่าได้นะทำท่าได้นะ
โอ้
เอากูมาโชว์โง่แท้
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้
โอเค เดี๋ยวเราไปทีมแรกกันดีกว่านะ
เป็นกิ๊กเลย
กิ๊กใช่ไหม
กิ๊กเลย
โดนไหม
โอเค เริ่มทีมแรกเลย เริ่มใบเลยครับ
เริ่มใบครับ
ใครจะใบก่อน
ใครใบก่อนครับ
เริ่มแจ็คกันดีกว่า
แจ็ค
มัน
สวอน
เหี้ย
คือสวอนเรียนภาษาอังกฤษด้วยเอาไอ้พ่อเอา
ตามรูปเลยอ่ะ เห็นเป็นตัวแล้วตามรูปเลยอ่ะ
รูปเดี๋ยวพี่เบสนะ
สลับสีอ่ะระหว่างพื้นหลังกับตัวรูปสัญลักษณ์อ่ะ
มันจะเป็นคำตอบ คุณตอบว่า
เดี๋ยวดิใจเย็น
สวอนหรืออะไร
ยากเลยทีนี้ยากเลย
ไม่รู้เลย
เอา
สลับสีใช่ไหมสีแดง
แล้วก็ตามรูป
สวอนแล้วก็สลับสีอ่ะ
มันคือหงส์เหรอ
ตอบว่า ตอบเลยไหม
สีอะไรสีอะไร
หงแดงเหรอ ใช่ไหม
ต้อง
เอา
ใช่ไหม
ต้อง
เฮ้ยคุณโดนไม่หนีบนี่เหรอ
ไม่ได้เรา
โดนด้วยกันนี่
โดนนี่
เออ วันเละเละทั้งหมด
คำตอบก็คืออะไรนะครับคำตอบก็คืออะไร
ว่า
หงแดง
แจ็คพูดใครพูดก็ได้
คำตอบก็คือ
คำตอบก็คือ อันนี้หงแดงลิเวอร์พูล
โอเคครับ
ตอบถูกแล้วมันจะเป็นหงแดง
เราก็
ทำไมทำไมถึงรู้เป็นหงแดงครับ
ก็พี่เว้นบอกว่าสีแดงกับหงส์
สุดยอดสุดยอด
ว่าใบดี
แล้วตะวันนะครับตะวันอยากรู้
สวอนคืออะไร
ไม่มองข้ามไปเลย
สวอน
ไม่ได้เอามาคิดวิเคราะห์ใดๆเลย
สวอนมันก็ตรงตัวเลยมันก็คือหงส์นั่นแหละ
ถ้าตอบไก่แดงวันนี้หา
ไม่รู้อะไร
อ๋อโอเค
เพราะตอนแรกบอกให้ดูตามรูปตอนแรกมอง
คือมันนึกไม่ออกอะตอนแรกจะบอกว่าสัตว์
ไก่แดงนี่หา
ตอนแรกจะบอกว่าสัตว์ปีก
โอเคสรุปพิธีกรโดนนะฮะ
เฮ้ยน่ารักกันเลยทีเดียวเฮ้ยตักหล่อไหมอะตักหล่อเนี่ย
ตอบเลยนี่ง่ายแค่รูปแรก
นะครับเป็นทีม
ไม่ง่าย
หงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองครับซึ่งคืนนี้เขากำลังจะลงเตะกับทีม
คืนนี้วันนี้อะไร
แต่รู้จะตัดเมื่อไหร่ใช่เขาเป็นแชมป์เก่า
แชมป์
แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก
แชมป์เก่า
ไป
ไป
ปีแล้วนะ
ใครจะไปก่อน
ครับ
ใครไปก่อน
เดียวกันพี่เบนซ์บ้างครับ
คุณว่าไงครับ
เออพื้นหลัง
พื้นหลัง
เออ
นะโอเค
พูดไม่ถูกอ่ะ
เป็นอีกคำศัพท์หนึ่งของคำว่าวิญญาณ
ไปกว้างก็ได้
มันไม่ได้พูดแค่คำไม่กี่คำนี่มันพูดได้เยอะ
พูดได้เยอะ
ได้เยอะ
พูดได้เยอะไปได้
วิญญาณสีอะไร
เฮ้ยไม่มีติดใบแล้วอันนั้นน่ะ
จะเป็นแบบ
ฉายาของแมนยู
รู้จักทีมด้วย
เป็นตัวร้ายอ่ะ
ตัวร้ายพี่เป็นไรพี่บอกว่าพื้นหลัง
พื้นหลัง
อันนี้เป็นวิญญาณ
เป็นคำคล้ายๆคำว่าวิญญาณอันนี้บอกว่า
ในกลุ่มพวกของวิญญาณวิญญาณเรียกอย่างว่าอะไร
ตอนนี้บอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะ
ตัวร้าย
ตัวร้าย
ตัวร้ายโอเค
อาจจะเป็นเรือข้างบนหรือเปล่าเรือตัวร้าย
พูดศัพท์ภาษาอังกฤษไปมันก็จะตรงเกินไป
ตัวร้าย
เรือร้ายๆเปล่า
แล้วครับ
วิญญาณ
แบ็คโฮเปล่าเรือปีศาจแบ็คโฮเปล่า
เป็นทีมรู้อยู่นะว่า
อาจจะเป็นเนี่ยไม่มีเรืออาจจะฉายาแบ็คโฮเงี้ยเรือร้ายๆเงี้ยเปล่าเรือดำอ่ะ
เรียบร้อยพี่ถามแฟนเธอแม่ด้วยเหรอ
ลองตอบดูก่อนลองตอบดูก่อนลองตอบดูก่อน
ตอบแล้ว
แล้วเราพูดต่อได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
วิญญาณ
ไอคนข้างหลังมันก็ใบให้เสียศูนย์จริงๆ
ไปฟังข้างหลัง
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะบอกว่ามีกี่พยางค์เพิ่มให้เขาดีกว่านะให้เขาไปใส่ไว้ว่าอยู่พยางค์ไหนดีกว่า
สามพยางค์
นี่ดูรูปดี
สอง ก็ได้
เอาตอบ
นั่นแหละสีอะไรบอกเลย
ตอบเลย
คำเมื่อกี้
ตอบ
ผี แมนยู
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งผีสีอะไร
ผีสีแดง คืออะไรวะ
ตอบ
ตอบตอบ
ตอบ
พูดเลย
ไอ้คุณใบ้แต่คุณเงียบหน่อยดิ
เออ
เออ
ตอบ
ตอบมาคำถามคำเดียว
ตอบเลย
ผีมั้ง
พูดเลย ขอตอบครับ ขอตอบค่ะ ขอตอบ ตอบเลย
สีอะไรสีอะไร
ขอตอบ ตอบพี่เถอะ
ตอบสักทีเถอะคุณจะเละแล้วเนี่ย
ผี แดงผีแดงคืออะไร
ตอบใช่ไหม
ตอบใช่ไหมครับว่าผีแดง
เออ
ตอบพี่ผีแดง อ่ะเอาแป้งมา
สุดยอดครับผมฉายาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงหรือผีแดงแมนยู
ปีศาจ
อ๋อเหรอ
ตอนแรกจะบอก demon
ปีศาจหรือผีแดงแมนยูเหมือนกัน
เรียกก็เลยเรียกผี
เราถือว่าเราหยวนหยวนให้ถือว่า
แต่ผีก็ใช้ได้อ่ะผีใช้ได้ ผีใช้ได้
ผีแดงแมนยูหรือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้อยู่อันดับท้ายตารางนะครับผม
มึงลองพูดฉายาแล้วก็ไปรวมกับชื่อทีมมัน
อยากไหม
ใช่
ไม่เขาจะไม่ผีแดง
อ๋อพอดีมันอยู่ท้ายตารางนิดนึงฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวแฟนเขาก็อยาก
เอาเหรอ
พูดอย่างนี้ได้ไง
นี่แฟนมา
เอาเหรอ อ่ะอันนี้เรียกว่าอะไรพี่อันเนี้ย
ไหน
เนี่ยบ้านนู่นน่ะ
รถ
เออภาษาอังกฤษอ่ะ
ต้นเสา
ค่ะ
ขาอ่ะเนี่ย
บ้าน
ขาบ้านแล้วขาบ้านเนี่ยขาบ้านเลย
ไอ้เหี้ยรอด
อุ้ย
นั้นเมื่อคืนเขาชนะไง
เอาเหรอ
เกือบตาย
นะอยู่
นาเบอร์รี่ นาเบอร์รี่3-2ไป โอเค
อะไรอ่ะ
จะใบ้ก่อน
เดี๋ยวพี่ก่อน เห็นมงกุฎไหม
เราให้กี่พยางค์ก็เราบอกไป
ไม่เป็นไรให้เขาตอบนะถ้าเขาไม่รู้ให้เราไป
มงกุฎไว้สำหรับใคร
กษัตริย์เหรอ กษัตริย์
ใครจะใบ้ก่อนแจ็คก่อนเป็นใบ้ไปแล้ว ไม่ฟังเขาล่ะ
มงกุฎไว้ให้กับใครมึงต่อคำจากพวกกูเดี๋ยวมันจะได้รวมกัน
กษัตริย์
อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ
คิดได้
ไม่คิดไงคิด
ไม่หัว
ไม่ยังคิดไม่ออกเลยนะ
เออมันคืออะไรวะ ชื่อทีมว่าอะไร ไอ้เหี้ยตาย
เหยื่อตาลอย
ของพวกนี้ก็ดูน้อยใช่ไหมไปกันยากหน่อย
มันก็รู้จักชื่อทีมอยู่เลย
ชื่อทีมก็ไม่รู้ด้วย
แจ็ค
เหี้ยตาย
แจ็คก็รู้จักอยู่
แจ็ครู้ใช่ไหม
ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าใช่ป่ะ
เสียเวลาครับเสียเวลาไม่
สีขาวสีขาวแล้วกันครับ
เฮ้ย อันนี้มันตรงเกินไม่ได้ ลงโทษ
สีขาวคืออะไร
มันมีอยู่ในคำประโยคไม่ได้
ไอ้คุณใบ้อะไรเนี่ย
ไม่มันผิดไปแล้วมันตรงแล้วอ่ะเฉลยเลยใช่มันราชา
แบงค์เลย
ราชาชุดขาว
เออ
ราชันชุดขาว
เรอัลมาดริด
มงกุฎไว้ใส่กับราชา
มันนึกไม่ออกอ่ะ
อุตส่าห์ขยับนี้แม่งกลัวฝั่งนู้นแม่งรู้ด้วย
เอาแป้งไปไหนล่ะ
ไปโดนไป
สีขาวอ๋อสีขาวมันตรงไปหรอ
ชุดขาว
ใช่ถ้าไปตรงก็โดน
คือนึกไม่ออกอ่ะ
ราชันชุดขาว
อันนี้ผมต้องไปโดนได้ไหม
โดนหมดเลย
หมดเลยครับ
ไม่หนีบไม่หนีบ นี่
อ๋อไม่หนีบอ่ะ
ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับอันนี้ก็เจ้าของ
โอ้โหเละเละ
ตัวเองหน่อยเดียว
เละ
อันนี้ก็ทีมเจ้ายุโรป
ราชันใช่ไหม
ใช่ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ จากลาลิก้าสเปน
ก็ตั้งแต่เสียCR7ไปก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ
เฮ้ยมันเก่งอยู่
เก่งอยู่เก่งอยู่เก่งอยู่
สรุปแล้วเหี้ยกู
ใช่ไหม
สรุปแล้วลงไปกูโดนทัวร์ลง
มีคอมเมนต์ที่ไหนแล้วของเรา
ต่อไป
ต่อไปนะครับ
ที่กูลืมว่ะ
บาร์เซโลนา
ใครจะไปก่อน
อ๋อไอ้เนี่ย
เนี่ยมันอะไรที่มันทำ
ไปเว้นก่อนไหม
เนี่ยเนี่ยแหละ
โอเคโอเคเฮ้ยเราใบ้พวกคุณแล้วนะรอบที่แล้ว
คำแรกมันเป็นแบบ
อันนี้ยากเกิน
ต้องเทิดทูนน่ะ
ต้องเทิดทูน
ต้องเทิดทูนใคร
ต้องเทิดทูนใครจะไปต่อใครจะไปต่อครับ แจกแจกอ่ะให้แจกก่อน
อันนี้อาจจะไม่มีประโยชน์นะลีโอเนลเมสซี่
ไม่ทำไม
ไม่รู้จักเลย
พูดทำไมอ่ะ
กูนึกอะไรไม่ออกเลย
เราต้องเทิดทูนใครดีๆเราจะได้คำแรก
พอเอาคำแรกเทิดทูนเรโอเนลเมสซี่เปล่า
มี
ทำท่าได้ทำท่าได้นึกอะไรออกทำท่าได้
มี
ถ้าไม่รู้จักฉายาเดี๋ยวไปกระซิบให้
ไอ้เหี้ยมันกูจะพูดยังไง
เดี๋ยวกระซิบให้นึกออกไหม
จะได้ใบได้จะได้
ใบไปแล้ว
ไปไม่ได้รู้อยู่คนเดียว
แล้วก็แบบว่ามันจะเวลาตอนเล่นบอลมันจะมีท่าเนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอเคโอเค
แต่ผมไม่เล่นบอลนะ
เนี่ยตรงกลางไม่มี
กลางไม่มี
ตรงกลางไม่มี
จำได้ใช่ไหม
จำได้จำ
ได้ไหม
ไม่
ไม่ อันนี้ไม่ได้ท่าอันนี้ไม่ได้ท่า
อ๋อท่า
คิดว่าเขาจะสงสัยไหมว่าเราทาหน้ากันทำไม
เทิดทูน
อย่างแรกมันจะมีคำว่าเทิดทูน คำกลางไม่มีคนใบ้
เทิดทูนเรโอเนล
แล้วพอล่ามันทำท่าอะไร
เทิดทูนเรโอเนลแล้วก็ทำท่า
เทิดทูน
อันนี้ก็เทิดทูน
อย่างนี้คืออะไร
ที่บอกว่ามันเวลามันเล่นบอลอ่ะมันจะมีท่าเนี่ยที่เขาแบบ
ใบยากด้วย คนไม่ดูบอล
เอาแล้ว
โยนเคลื่อง
ตอบไหม
เดี๋ยวไปเคียงแล้ว
เดี๋ยวไปเคียงแล้ว
ตอบเลย
เหวี่ยง
ไป
ตอบ
ไล่ไปอีก
นึกคำแรกได้ออกยัง แต่ว่า
อ่ะตอบเลย
นึกไม่ออกไง
ยังไงก็โดนตอบเลย
เทิดทูน
ยากอยู่เพราะว่าวันนั้น
ถัดไปอีกถัดขยับคำเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก ขยับคำ
เคารพเหรอ
ขยับไปอีก
สรรเสริญ
เออ
อ่ะ
ใคร
เยยอ
เออสัตว์เตลิดใคร
จันยอ
เออต้องทำ
เลโอเนลเมสซี่เปล่าจันยอเลโอเนล
ใครก็อตเหรอ
แชมป์เหรอ
ลองดูตอบเลย
สรรเสริญแชมป์มั้ง
ตอบครับยืนยันคำตอบดัง
ทีที่นี้ฉายาว่า
ดังๆตอบดังๆว่า
แต่ฉายาของ FC มาบาร์เซโลนาคือ
คือ
สรรเสริญแชมป์
เปิดตัวทีม เปิดตัวเดินมา
สรรเสริญแชมป์ครับ
ทีมบาร์เซโลนาฉายา
สรรเสริญแชมป์
ไม่รู้อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เจ้าบุญทุ่ม
เจ้าบุญทุ่มนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
เจ้าบุญทุ่มนะครับไอพอลล่าก็ทำมือทุ่มเวลาเล่นนะ
เจ้าไง
เจ้าบุญทุ่มนะครับ
ไปลงโทษ
ไปลงโทษไป
ตายเหมือนกันตายไอ้นี่เนี่ยรอบนี้ก็มาตายไอ้นี่เนี่ย
เฮียนึกไม่ออกเลย
สรรเสริญ คิดไม่ออกอ่ะ
เจ้าบุญทุ่ม
คนมันไม่เคยดูอ่ะ
ก็นั่นแหละ
เดี๋ยว
ตัวเราไม่เคยอายคนอื่นอีพีเนี้ย
ไม่อายหรอกต้องมีคนอายมากกว่านี้อีกเจ้าบุญเดี๋ยวแต่ยาเจ้าบุญทุ่มก็มาจากเขาซื้อ
เขาซื้อนักเตะด้วย
แพงๆเยอะ
แพงเยอะ
ใช่
มียุคหนึ่งเป็นยุคที่แบบ
รุ่งเรือง
ยอดของเขาเลยรุ่งเรืองมากนักเตะเขาแบบดีมากๆเลยโอเคไป
ไป
อันนี้ง่ายหน่อย
เฮียเอ้ยไปตรงๆ
จำได้ไหม
รู้ไหมจำได้ไหม
รู้ยัง
เดี๋ยวใบให้
ไอ้เหี้ยพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้
ไม่ได้กูไม่เก่งนะ
เชี่ยมันต้องได้ม้าลายอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
สองตัวเลย
ภาษาอังกฤษกี่โมง
ไอ้เหี้ยพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ยม้าลายอ่ะ
ภาษาอังกฤษกี่โมง
ไลออนหรือเปล่า จะบอกไลออนเหรอ
ปีบ้าฉายาภาษาอังกฤษม้าลายอ๋อ
อ๋ออะไร
ถ้าเป็นภาษาไทยม้าลายถ้าเป็นภาษาอังกฤษ
ที่บ้า
ภาษาไทยม้าลายภาษาอังกฤษม้าลาย
นะครับไปตัวกันเรียบร้อยนะครับ
แล้วคืออะไร
แต่ว่าเมื่อกี้มันถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้อยู่ใช่ไหม
ก็ได้
ได้เราถือว่าให้อยู่
แม่จะใบว่าซีบ้านั่นแหละแต่ว่ามันได้มาลายไปก่อน
แล้วคืออะไร
อะไร
มันชื่อทีมว่า
ม้าลาย
ยูเวนตุสนะครับผม
ม้าลายใช่ม้าลาย
มันก็ตรงๆเลยเมื่อกี้ม้าลายคนเดียวคือจบเลยนะเมื่อกี้
พี่ก็น่าจะบอกว่าฮอต
เออ
โอเค
ต่อไป
ต่อไปครับทีมต่อไป
พี่จะช็อตเฉย
ไป อ้าว
โหอะไรวะ
จะใบ้เลยไหมครับใครจะใบ้ก่อน
ได้เปล่า
ใครจะใบ้ก่อน
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ใช่เดี๋ยวไม่เป็น
จำได้ไหม
เดี๋ยวเรียกไปกระซิบก่อน
เดี๋ยวกระซิบที่หูเลย
มากระซิบก่อน
ไปเลยกระซิบเลย
จำไม่ได้วะไปแอบฟังรถเนี่ย
นี่กระซิบอย่างนี้แหละโอเคนะ
อ๋อ
โอเคยัง
เหี้ยใบเหรอวะพูดอะไรของเขาอ่ะ
นี่อะไร
อ๋อโอเคคุณนึกออกละ
อ่ะ
พญานาค
พญานาคมาแล้ว
มึงต้องต่อจากมันจะได้งงและรวมสามคำก็ด้วยกัน
มา
ช็อตเลย
เอาก่อนก็ได้อะ
เรียกพญานาคเรียกอะไรวะอีกชื่อหนึ่ง
อีกชื่อหนึ่ง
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 อีกชื่อหนึ่งก็เจษฎา
ใช่
ไปปั่นกันเอง
อีกชื่อหนึ่งของพญานาค
แค่นี้
แล้วพญานาค
เดี๋ยวฟัง
อยู่ใน12ราศีอ่ะ
เอ้ย
12ราศี
โคตรกว้างเลยโคตรกว้าง
แต่ว่ามันจะมันให้มันมาแมทรวมกันกับไอ้พญานาค
กับพญานาคกับอีกชื่อหนึ่งดูจะเป็นชื่ออะไรตอบครับ
พญานาคชื่ออะไร
เจ้าฉลู
มาลง
เฮ้ยใบเพิ่มได้ไงเฮ้ยใบเพิ่ม
พญานาค
เดี๋ยวกูทำโทษตัวเอง
มาลงเหรอไม่ใช่
ชวดหรือเปล่าชวดเถาะละกากระต่ายน้อย
งูเล็กงูใหญ่
พญานาคอ่ะใหญ่เลยพญานาค
ตอบว่า
ตอบว่า
งูพญานาคงูใหญ่งูใหญ่งูใหญ่ไง
เอ๊ไป
อ้าวหงอยหงอยหอยแดก
ไม่ตายหงอยตะเตืองตาย
นี่แหละ
งูใหญ่อินเตอร์มิลาน
งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ
พอเห็นชื่อแล้วจะแต่งใหม่แล้วไอ้ฟ้าน้ำเงินอินเตอร์มิลานอะไรเงี้ยดำน้ำเงิน
เละมาแล้ว
ผมไม่มีอยู่ในหัวเลย
จริงๆอันนี้นึกไม่ออกเลย
ไม่ง่ายๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่าย
อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเจอเยอะ
ทำไมไม่มีแบบกินลงกินเลนมั่ง
อะไรอ่ะ
อ๋อ
แหมสภาพหน้า
สภาพหน้าโอ้โห
แต่ละคน
ไม่เดี๋ยวทำไมคนกิบไอ้หนีบไอ้นี่แล้วเขาหนีบสวยแล้วเกินไม่โดนส่วนไหนเลยครับ
อุ้ยนี่น่าจำได้อยู่แล้ว
ครับเชลซี
เฮ้ยรู้จักชื่อทีมด้วย
ฉายาเอาไป
อะไร
มีใครชอบเป็นพิเศษไหม
เห็นที่ไหนบ่อย
เห็นที่ห้องมึงไหม
ๆอ่ะใครจะใบ้ก่อน อ่ะพี่เบนซ์นะ
ไลออน
ไลออน
เสือสิงโต
อ่ะใครก่อนใครก่อนใครก่อนนะใครก่อน
สิงโต
ฉากหลังมันอะ
ฉากหลัง
สีฉากหลังเอางี้ก่อน
จอคอมจอคอม ไลออนจอคอม
สิงโตน้ำเงิน
ตอบเลยไหมครับ
สิงโตน้ำเงิน
แค่นี้เหรอ
สิงโตน้ำเงิน
โอ้โห จริงๆมันก็ถือว่าได้นะ
ไม่ได้
เฮ้ย
กูโดนไปเยอะแล้ว
เดี๋ยวคุณมีสิทธิ์ใบ้
ที่จริงมันต้องโดนแต่รอบไปแล้วแต่กูให้มึงแล้วแหละ
จริงเหรอ โอเค ท้องฟ้าสีอะไร
สีขาว
ไม่ใช่
สิงโต สิงโตน้ำเงินคราม
ตอบไหมเนี่ย
ตอบเปล่าตอบเปล่าตอบเปล่า
ตอบ
ตอบว่า
สิงโตน้ำเงินคราม
อันนี้ก็เห็นบ่อยนะครับ
ไอ้ท้องฟ้าชี้ไปสิงโตน้ำเงิน
สว่างสีสว่าง
ชีวิตไอ้คำตอบมาสว่างชีวิตอะมืดมนเลยตอนนั้นอะแต่ถามว่าอันนี้เห็นบ่อยเห็นบ่อยเห็นบ่อยสุดที่ไหนครับ
เห็นที่ไหน
ไหนเล่าสิเขาไปซื้อเสื้อมาตัวเท่าไหร่
อ๋อเห็นในห้องไง
ซื้อเสื้อมาตัวเท่าไหร่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยฮะ
ร้อยเดียว
เท่าไหร่ฮะ4,000ป่ะ4,000 4,000 4,000หรือ8,000ที่ว่าไอแอบจิกซื้อตอนนั้นมันโทรบอกกู
เกิน
ตรงตัว
นี่ง่ายง่าย
ตรงๆเลยว่าหน้ามือ
ปืนใหญ่
ตอบเลย
ตอบเลยไหม
ตอบเลยไหม
ตอบ
ใช่เปล่า
ไปรอใบเลยไป
ปืนใหญ่ไง
ไป
ต้องขอบอกว่าน้องมารักทีมนี้นะครับมันตอบโดยไม่ได้ฟังคำใบ้เลยครับ
อันนี้อาจจะเป็นทีมฝันใจครับผมตอบโดยที่ไม่ต้องคิดเลยทำไมถึงตอบได้ครับผม
ชอบ
อ้าวอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่าเขาชอบทีมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
มันเป็นทีมที่พี่ชอบเป็นไง
อ๋อ
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผม
ไอ้โกร้อยได้ยินทุกวัน
ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็อาจต้องเข้าใจนิดนึงบางทีก็แบบปืนเพิ่งหล่อเวลาไปยิงนัดไหนบางทีก็แตกบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติ
เขามาดีเขามาดีแล้ว
เอาเหรอเอาหล่อปืนใหม่แล้ว
เขามาดีอยู่แต่เขายังแค่รองแชมป์อยู่อย่างเดียว
แต่หล่อปืนใหม่แล้วใช่ไหม
มาลองอยู่
โอเคครับ
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่
ที่
ไป
ไป นี่แหละ
โดนแหละอันเนี้ย
เฮียเอ้ย
ใครจะใบ้ก่อนใครจะใบ้ก่อน
นี่อะไรอ่ะ
ให้ฝั่งนู้นใบกัน ให้มองรูปดี
Chicken คอเอาเดี๋ยวคอ chicken
คอ chicken
โอ้ใบยากกว่าเดิมไหมนี่
หนีเปล่าฉายา เอาตาใคร
ได้ปะล่ะ
กูยังไม่รู้ชื่อมันเลย
ไอ้เหี้ยตรงกลางมึงเอาตรงกลางมาก่อนนี่ ตรงกลางอ่ะ
ไปนะ
นั่นแหละ
ไอ้นั่นมัน
อะไรล่ะ
ตรงเงี้ยงตรงขามันอ่ะ
เงี้ยตรงขา
ตรงขามัน
โอเค
เงี้ยตรงขา
คอแล้วไปเงี้ยงนะครับคอแล้วไปเงี้ยงขา
ไอ้เหี้ยพูดภาษา
ไอ้เหี้ยนะครับ
โก สีโก
มันโก
ไก่ ที่ได้ใช่ไหม ไก่แหลม โก
คำตอบตอบว่า
ชื่อ
ตอบแล้วตอบแล้ว
ยังไม่ได้ตอบแต่แค่คิดไงเอามารวมกัน
ได้อะไรบ้าง
ไม่ได้ได้อะไรบ้างแค่บอกเฉยๆคอ
บอกชื่อตรงแหลม
ชิคเก้น
คอ
ตรงขามันเขาเรียกว่าอะไรเรียกอย่างนึงไม่ใช่หงอนอยู่ฝุ่น
หงอนอยู่ขา
เขาเรียกว่าอะไร แหลมแหลมแล้วก็สีทองสีทอง
เฮ้ย
เฮ้ย
โดน
คืออะไรอ่ะ
ไป
คืออะไร
มันใบว่าโกนะครับคุณ
บอกสีทองเลยมันไม่โกพี่เบ๊บอกโกพี่
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
มันคือ
ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องอะไร
ไก่เดือยทอง
ไก่เดือยทอง
ฮอตแนม
ฮอตฮอตสเปอร์
ใช่ทีมพี่ตูน
ทีมพี่ตูนบอดี้สแลมนั่นเอง
ลงโทษกันเอง
พูดทำไมพูดทำไม
เนี่ยบางทีกูก็ต้องแบบกลับไปสาว
นี่เรา
แล้วมึงแล้วไม่
กลับไป
บางทีกูกลับไปสาวผมมึงไม่พูดกูต้องสาว
ไม่กี่โมง
เดี๋ยวจบแล้ว
11:30 เอง
โอเคอันนี้ไก่เดือยทองเนาะอะไรนะ
ฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับ
โอเคทีมต่อไปครับ
เละครับเละ
ทีมนี้จำได้ไหม
เอาคนละคำ
คนละค
ได้
รู้จักแต่ว่า ชื่อไม่ออก
เดี๋ยวคำสุดท้ายไปเดี๋ยวพี่หนึ่งให้
เลสเตอร์ซิตี้ ใครจะไปก่อน
ไม่ออกไม่ออก
พอไหม
นี่
หมา
ภาษาไทย
จิ้งจอก
อ๋อ
ตอบโอเค
วัวควาย
ห้างที่คนชอบไปทำคอนเทนต์กันอะเยอะ
ไม่อะไรวะ
อ๋อเซนทรัลเซนทรัลนะครับเซนทรัล
สยาม
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้
ซิลเวอร์
ซิลเวอร์เรลลี่นะครับโอ้โห นักดาบอันดับหนึ่งของ วันพีซนะครับซิลเวอร์เรลลี่
ไอ้เหี้ยมันได้อะไรจากประโยคเมื่อกี้วะ
เออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไป
นะครับ
เดี๋ยวดิ ฟ็อก
เขาใบ้มาแล้ว
Walking Hero ใช่กบถูกครับกบ frog กบนะครับ
กบมันแปลว่ากบป่ะ
ใช่
อ๋อ
frog ไง frog
frog
นี่ดูรูป
มันต้องเป็น F F O X
เมื่อกี้มึงพูดมาหมดแล้วคำตอบอ่ะ มันมีอยู่ในที่มึงพูดเลยเมื่อกี้ที่มึงนึกนี่มึงเห็นไหม
สยามจิ้งจอก
ไม่ใช่
นี่มันบอกไปถ่ายคอนเทนต์
เซนทรัลหรือเปล่าเซนทรัล
จะเป็นห้างเซ็นทรัลหรือเปล่า
เซนทรัลหรือเปล่า
ใกล้เคียงแล้ว
เดอะมอลล์
สลับกันสลับกัน
เดอะมอลล์เดอะมอลล์
สลับหน่อยสลับหน่อย
เดอะมอลล์เปล่า
เอาคำที่เป็นไว้หน้า
เดอะมอลล์เดอะมอลล์
ฟังข้างหลัง
จิ้งจอกสยาม
ตอบไหม
ตอบไหมตอบไหม
จิ้งจอกสยาม
เอาจริงๆตอนแรกคุณนึกว่าชื่อมันคือจิ้งจอกเงินเลสเตอร์ซิตี้
ไม่ดูเรื่องไหนเนี่ย
ไม่เลยตอนแรกดูไม่ ตอนก่อนเขาเรียกจิ้งจอกเงินเลสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ธรรมดา
หรอ
ทำไมหน้ากูขาวอยู่คนเดียว
ไม่ตอน
ขาวไปบนขาวติด
ตอนแรกอ่ะจะตอบว่าจิ้งจอกเงินฟ็อกซี่แล้วจริงๆ
จิ้งจอกสยามนะครับเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองทีมของ
เป็นทีมของคนไทยนะครับ
มีนักเตะไทยไหม
มีแค่ไปฝึกเฉยๆเยาวชนเฉยๆไม่มี
ต่อไปนะ
เพราะว่าแรงในทีมแรงของไทยมันไม่ถึง
โอ้โห
ทีมยักษ์หลับนะครับทีมนี้ใครจะไปก่อน
ไปได้ก่อน
ไปฝั่งโน้นเลย
จำได้เปล่า
จำไม่ได้
เดมอน
อะไรนะ
อะไรนะ
เดมอน
ที่เราเพิ่งไปดูหรือเปล่า
เออ
Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูร
ไปทางพี่เพนก่อน
ดาบพิฆาตอสูร
เดมอน
เบนรู้ยัง
รู้เลยไอของไอพ่อมันคำแรกใช่ไหม น่ะสีอ่ะ
สี
สีอ่ะ
สีทนได้ ดาบ
สีเลย
ดาบพิฆาตอสูรสี
ไปมาแล้ว
Demon Slayer
Red Black Red กับ Black
ไปเหมือนกันเลย
แต่ชัดกว่าเอาคำไอ้พอไปบวก
กับที่แจ็ค
Red
แปลนไอ้แจ็คหน่อย
ตรงตัวเลยนะ
Demon Slayer
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
Demon
Demon
Demon Slayer
Red Black Black Red
ก็คือ
Red Black
Red
เหล้า Red Black นะครับไม่ใช่แฮะ เอาตอบแล้ว
ตอบว่า
ตอบว่า ตอบ
Demon ภาษาไทย
ตอบ
ภาษาไทยพูดภาษาไทย
ต้องพูดภาษาไทยภาษาไทยคืออะไร
ตอบเลย
เอาแล้ว
มันมีคำที่แล้วที่เคยตอบไปอ่ะ
ตอบ
ที่ว่า
เฮ้ยใบเพิ่มไม่ได้เลย อ่ะตอบ
เดมอน
Demon Slayer ไงมังกรขย้ำปีก ฉายาเนี่ย
ปั่นไปเรื่อย
มังกร
หนูเคย
Black Red
หนูเคยตอบอ่ะ
มังกร Black Red หรือเปล่า Demon
เคยพูดไปอยู่ของพูดเองไม่ให้ไพ่
งู
ไม่
จิ้งจอก
Demon
ตอบ
ตอบว่า
ตอบว่า
Demon
ตอบว่า
คล้ายๆวิญญาณ
อ่า
ไปเพิ่มหน่อย
คืออะไรวะ
สงสารน้องโอ้สงสารจริงมัน
คืออะไร
ไม่เพิ่มอะไร
สงสารกูนี่แหละ
สงสารมึง
ปีศาจ
โดนเยอะกว่าอีก
เออ
ปีศาจ
ไปต่อ
Red Black Red Black
แดงปีศาจแดงดำดำแดง
อะไรครับ
ปีศาจอะไร
เออเอา
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
ปีศาจแดงด
ใช่เปล่า หรือดำแดง
ใช่ไหม
ตอบไปเลย
ตอบไปเลยตอบไปเลยตอบไปเลย
ปีศาจแดงด
อ่า
มีไงคำตอบมีไงคำตอบ
เอาจริงอันเนี้ยไม่รู้จักเหมือนกัน
ถ้าไปก็ถูกแล้ว
ไปเลยกูโดนยับยับเลย
เอาจริงๆ อันนี้ทีมอะไรอะทีมอะไรพี่เบน
เอซีมิลาน
อ๋อเอซีมิลานอ๋อโอเคจำได้ละ
ไม่รู้จะแปลกตรงไหนแล้วเนี่ย
แต่ว่าใส่ยาจริงๆก็ไม่รู้เพิ่งรู้รอบที่แล้วเนี่ย
อืม
เพิ่งรู้
เอาหมดแล้วเหรอ
อ่ะก็
จบกันไปแล้วนะครับ
ใช่ก็ใบก็คงใบดีเลย ดูสภาพ
ก็ดีเนาะ
คงใบดีแหละหน้าขาวขนาดเนี้ยใบดีแหละ
ได้ดี
รู้สึกว่าเราจะโดนเยอะกว่านั้นเนี่ย
เออ
แต่ก็ตอบได้หลายอันอยู่นะ
ทำไมขาวไม่ถึง รูของคน
อ้าว
ดูก็ดูรูของ
ลาบอกจบคลิปหน่อยแล้ว
ติดผิว
อ่ะก็จบไปแล้วครับกับเกม
เป็นไง
ทาย
ทายทีมฟุตบอล
สำหรับคนที่
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่เคยดูบอล
ไม่เคยดู
ไม่ใช่ ไม่ดูบอลเลย
แต่รู้
เดี๋ยวเราจะมีแบบเนี้ยนะครับ แต่เป็นอย่างอื่นๆมาให้ทุกคนรับชม
ใช่ มาทายกัน
เนาะดูว่าผู้ที่ไม่เคยดูฟุตบอลเนี่ย จะตอบกันว่ายังไงบ้าง
ใช่ ป่ะก็
ก็เดี๋ยวแก๊ง Dokya เราก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Dokya ด้วยครับครับบ๊ายบา
บาย
ย
เละเลย
วิหนูก็ตอบได้เยอะอยู่นะ